สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมากดเปิด ฮีโร่กันให้หมดเลยนะคะ เก็บอาหารก่อน ตอนนี้ไม่มีอาหารกิน เก็บอาหารให้เรียบร้อยกันนะคะ เรามากดเปิดฮีโร่กัน เข้าไปที่รับสมัครเลยค่ะ อันนี้เปิดได้แปดครั้ง เปลี่ยนไหม ก็ไม่เปลี่ยนนะ เอาเลยแปดครั้งก็แปดครั้ง นี่ได้ตัวใหม่ด้วย น้องน่ารักมาก เราสมัครต่อเนื่องเลยนะคะ นี่ซ้ำ ซ้ำนะ ซ้ำอีกแล้ว อย่างน้อยได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้ซ้ำนะ อ่ะหมดพอดี เรา อันนี้แบบรัวๆ ได้สีม่วงมาสองนะคะ โอ้ดีจังเลย ได้อีกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้อัพ โอ้ได้เยอะจัง ช่วงนี้เหมือนออกแต่ตัวนี้ โอ้ตัวใหม่ค่ะ โอ้ได้ตัวใหม่มาแล้ว ดีมาก ว้าว ว้าว เยี่ยม บอกให้เพื่อนรู้ ฉันได้ตัวใหม่นะจ๊ะ เหลืออีกหนึ่งพันนะคะ กดได้ครั้งเดียวแต่เราลืมอะไรรู้ป่ะ ลืมใช้บัตรอ่ะ <laughs> อ๋อ อีกครั้งเดียวก็อีกครั้งเดียว โอเคหมด อันนี้ล่ะ อันนี้รับได้แค่ครั้งเดียวเองนะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนดีกว่า เรามาดูมีอะไรที่เราเปิดอีก อันนี้นะคะ ฮีโร่ก่อสร้าง หมดแล้วนะคะ สำหรับรับสมัครฮีโร่ อ๋อ นี่ได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ถึงห้าสิบ นี่ใช้ได้แค่ครั้งเดียว นี่ อ่า กลายเป็นสี เหลืองแล้ว จริงๆอันนี้ขาดม่วงอีกใบหนึ่งนะ ถึงอัพได้ เนี่ย เห็นปะ คือมีสีเหลืองแล้วอะ แล้วคือเราต้องการอัพให้เป็นสีเหลืองค่ะ คือม่วงต้องผสมกับม่วงอีกอันหนึ่งอะ ทีนี้เรามี ได้เป็นสีส้มแล้วแม่ตัวหนึ่ง นี่ไง ก็จะกลายเป็นสีแดง เลื่อนเป็นสีแดงแล้วก็ต้องล้อเลื่อนเป็นสีม่วงนะคะ เอ้ยไม่ใช่เลื่อนเป็นสีเหลือง พอเลื่อนเป็นสีเหลืองเสร็จแล้วเราถึงจะ จะใช้อัพได้ หมดแล้ว มาดูตัวใหม่ที่เราได้มาค่ะ เป็นป่า เอ้าไม่ใช่ทหารอาสา น้องคนนี้จู่โจมนะคะ ซึ่งเราก็มีสายจู่โจมเยอะแล้ว อันนี้เลื่อนขั้นได้ไหม ทำไมเลื่อนไม่ได้ล่ะ เหมือนได้สีม่วงสองตัวไม่ใช่หรอ น้อง น้องคนนี้น่าจะได้ เอานี้เลื่อนเป็นสีส้มแล้วไง ใช่น้องเลื่อนเป็นสีส้มแล้ว น้องเลื่อนเป็นแดงได้อีกนะคะ เลื่อนน้องเลย เราอยากให้ตัวที่แบบเกิดมาเป็นสีม่วงเลยอะ มาได้เลื่อนขั้น ถึงแม้ว่ามันจะเลื่อนยากก็ตาม ก็หมดแล้ว น่าจะเลื่อนอะไรไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ใกล้แล้ว ของบาลอนใกล้แล้ว อันนี้ก็ใกล้แล้วเหมือนกัน นี่มีอย่างละสองนะคะ ทางนี้ล่ะ ก็เลื่อนไม่ได้แล้วเหมือนกันเนาะ เราจะอัพอันไหนต่อดีนี่เลเวลสามแล้ว สถานีขนส่ง อัพเพิ่มไม่ได้ แต่เราสร้างได้ สร้างเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ลบเลเวลสองออกนะคะ เราก็ยึดไปเลเวลสามทั้งหมด แล้วก็สถานีป้องกันก็ต้องอัพด้วย เพื่อที่เราจะยึดเลเวลสี่ แร่ของคนอื่นมันอยู่ในพื้นที่ของเราอ่ะ เราก็ยึดเลยเนาะ ไม่รู้ละให้ไม่ให้ฉันก็ยึดไปแล้วอ่ะ กลับก่อน อัพได้เหรอ เป็นเลเวลเจ็ดห้า เอาตัวไหนดีตัวนี้โจมตีแรงนะ ก้าวหน้า หมดแล้วค่ะ ขอดูคุณสมบัติตัวใหม่แป๊บหนึ่ง เป็นจู่โจมเหมือนกันเนาะ ทำไมได้แต่ตัวจู่โจมล่ะเนี่ย แล้วตัวนี้น่ารักมากอะ ชอบตัวนี้มากเลยอะ แค่แต่ดูแล้วเหมือนออกยากนะ น่าจะอัพยาก เพราะว่าโอกาสที่จะได้โปสเตอร์มันน้อยอะ น้องขึ้นมาหรือยัง เนี่ยตัวนี้ที่อยากได้นักหนาก็ได้แล้วนะ เป็นแท้ง คือเราจะจัดชุดแล้วไง คือแบบว่าชุดอันนี้ปุ๊บก็จัดทีม ชุดนี้ก็จัดทีมอะไรเงี้ย ก็คืออยากได้ตัวที่เป็นแท้ง แต่ดูตัวนี้นะทุกคน คือ ได้โปสเตอร์น้อยมาก แล้วคือมันอัพไม่ได้ไง ผลสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าจัดทีม ก็คือต้องให้ตัวนี้เป็นแท้ง อืม ไม่งั้นก็ทำไม่ได้ หรือไม่ก็ตัวนี้ เป็นแท้ง ซึ่งทีมนี้ก็เลยกลายเป็นสายจู่โจมไปเลย นี่สายโจมตีแรงก็ อันนี้มีแท้งอยู่แล้ว เนี่ยได้เยอะอยู่นะ ตัวละครเขา เนี่ย ขาดแค่ตัวเดียวเอง ซึ่งตัวนี้ต้องซื้อใช่ไหมล่ะ อืม อันนี้ก็ขาดสองตัว อันนี้ขาดสองตัวนะคะ เป็นตัวใหม่รอบที่แล้ว ตัวใหม่รอบนี้ อันนี้ก็ขาดสองตัว เป็นตัวใหม่รอบก่อนนะกับตัวเก่า นอกนั้นก็ได้มาครบเลย รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะออกง่าย เราคิดไปเองก็ไม่รู้ว่ามันออกง่าย แต่ดูเหมือนมันออกง่ายจริงๆนะ มาอยู่ที่นี่กล่องก็จะมีให้เปิดน้อยนิดนึง ของก็มีน้อยไปด้วยนะคะ กดผิด เราก็จะลองผลิตของดู เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพวกนี้ไว้ก่อน ลองดูซิว่าใส่แล้วมัน work ขึ้นหรือเปล่า ของ เอส สี่ มันก็น่าจะดีกว่าของ เอส หนึ่ง เอส สอง นะ เราจะได้เริ่มจัดแบบเปลี่ยนเป็นเซตเลย ทำไมฝั่งสีน้ำเงินมีคนเชียร์เยอะจัง โอ้โห แล้วนี่มันจับคู่กันยังไงเนี่ย ดู สิบสี่ล้านมาเจอกับ สามสิบเอ็ด ล้าน ไม่รู้สุ่มมายังไงกัน ให้มาเจอกันแบบนี้ได้ กดเสบียงดีกว่า อืม ขาดแคลนมาก มันก็อัพเลย เช้าซะเลย อาหารไม่ค่อยพอกิน สมาชิกเริ่มเยอะ อาหารเริ่มไม่พอกิน เนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยโคบายาคาวะ คือเหมือนช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้แต่ตัวเนี้ย สังเกตดูนะ ถ้าเกิดมันขึ้นตัวสีม่วงๆ แล้วตัวไหนออกเยอะๆอะ แล้วเราอยากได้ตัวนั้นอะ ให้เรากดเปิดตรงนั้นเลย สังเกตดูได้เลย เพราะว่าลองมาหลายครั้งแล้ว แล้วมันได้อย่างนั้นจริงๆ ตอนอยากได้โรเจอร์มากๆอะ แล้วเราเห็นไอ้ตัววิ่งอะข้างบนอะ คือแบบว่ามีคนได้โรเจอร์ประมาณ สี่ห้า คนอะ แล้วก็เปิดช่วงนั้นเลย พอเปิดช่วงนั้นน่ะ ทุกคนน่ะ ก็จะได้เหมือนกันหมดเลย อย่างเนี้ยเห็นไหมปากาเนีย เห็นปะ คือมันเหมือนช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเขาสุ่มออกอะ แล้วทีนี้เราอยากได้ตัวนี้ แล้วคือเราก็ออกจริงๆ เราต้องดูว่าส่วนใหญ่คนเขาได้อะไรกัน แล้วเราก็เปิดช่วงนั้น แล้วมันจะได้ เป็นการสุ่มแบบคาดเดาได้ แล้วคือถ้าใครยังไม่มีตัวไหนและอยากได้ตัวนั้นก็คือลองสังเกตดู ว่าช่วงนั้นคนเปิดแล้วได้อะไร อย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคละ วันนี้มาเปิดให้ดูเฉยๆนะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ